โอเค นั่นแหละ เยี่ยม ดีมากเออ รอรอฮึบรอ โอเค เลือก โอเคมีแตะข้ามตัวบ้างแตะข้ามหุ่นบ้างอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แตะแล้ววิ่งอ้อมที่พี่เคยสอนอ่ะเข้าใจยัง แตะแล้ววิ่งอ้อมบ้างเอ๊บแตะ อ่า แตะจิ้มเลยอ่ะเอ๊บ เออเนี่ยแบบเนี้ย อ่าเยี่ยม ไม่ได้เล่นโอเคปึ๊บ นั่นแหละ ผมไปอยู่ที่แคมป์มังปอมาแล้วพี่เก่ง เอ่อเขาพี่เก่งชอบจะจับฟุตบอลให้กระดกขึ้นมาผมก็งงถามพี่เก่งให้พี่เก่งทำไมต้องจับอ๋อมันหนีคู่ต่อสู้นะครับ นะครับคู่ต่อสู้หนีคู่ต่อสู้ในการยิงฟุตบอลนะครับขอบคุณพี่เก่งมากครับวันนี้ก็เอามาสอนน้องๆแล้ว นะครับนะครับให้มีอนาคตต่อไปดูน้องๆยิงครับจับฟุตบอล เอาฟุตบอลบอล เอาฟุตบอลกระดก เอาป้า ตวัดได้อ๊บ มาอ๊บ จับมา กระดก อ๊บ ตวัดได้อ๊บ อ๊บ จับตัวกระดก ตวัดยิงได้โอ้โห เออมันปึ้งปึ้ง เออโหตายแล้ว เพื่อ นั่นแหละ
ที่จังไหนเขาค่อยตีลังกาเป็นเนาะ
ก็จับสายนี่มาปึ๊บมาดูดูคุณเจ็บอะไรคุณก็จับมาแต่ จับซ้ายปั๊บ สวัสดแล้วเข้าใจยัง ปึ๊บ อ่าเก็บนิดเดียวเอง เออนั่นแหละเออสวัสดยิงแล้วอ่ะ ปึ๊บ โอเคเยี่ยมมากเออ เอากระเด็กคือตกขึ้นมาเอ๊บ แล้วก็ยิงประตูเอ๊บ อ่า ดกขึ้น ยิงประตูนะครับหนีคู่ต่อสู้ด้วยนะครับจับปั๊บ นั่นแหละเลือก โอเคนะครับนี่คือการยิงประตูแบบจับฟุตบอลไม่รู้เลียดนะครับเพราะว่า คนไทยชอบสอนให้จับฟุตบอลลูกเลียดนะครับ ครับอันนี้ผมก็ได้ทิกทิกทิกอีกทิกหนึ่งมาว่าเฮ้ยฟุตบอลมันไม่จำเป็นเราจับยังไงก็ได้ให้เราถนัดในการเล่นฟุตบอล นะครับเนี่ยมีตีลังกาด้วยนะครับเนี่ยอันนี้สำคัญมาก ในการเป็นกองหน้านะครับ